ชายาอ๋องตอนที่ 37 กวนเล่อหนีไป หานจิงเหยารู้อยู่แล้วว่า คนเล่ห์เหลี่ยมแพรวๆอย่างกวนเล่อแถมมีวรยุทธ์สูง ไม่จำเป็นต้องร่วมมือกับเขาเพื่อช่วยอี้เซียน ทางกวนเล่อย้อนกลับมาที่โรงเตี๊ยม ที่เคยถูกขังเห็นทหารของเว่ยชิงอี้หลายคนกำลังค้นหาและตามตัวเขา เขาจึงจับหนึ่งในนั้นมาเค้นถามความจริง ว่าอี้เซียนถูกจับไปไว้ที่ไหน เมื่อทนความเจ็บปวดไม่ไหวจึงยอมบอกทั้งหมด แค่ถูกซ้อมก็ทนไม่ได้ซะแล้ว ทหารของเว่ยชิงอี้ช่างอ่อนแอนัก กวนเล่อรีบตามไปช่วยอี้เซียน อี้เซียนที่ถูกจับอยู่ ก็เซ็ง เบื่อ แถมยังไม่รู้ว่าต่อไป เขาจะทำยังไง เมื่อเว่ยชิงอี้ต้องการตัวเขา คุณชายขอรับ อี้เซียนตกใจมาก เมื่อเห็นกวนเล่อที่เข้ามาทางหน้าต่าง กวนเล่อนี่เจ้าไม่เป็นไร หนีกันเถอะคุณชาย ตอนนี้เว่ยชิงอี้มันอยู่ในวัง โอกาสนี้เหมาะที่สุด แต่ว่า เจ้าไหวเหรอ เจ้าถูกพิษเหมือนกับข้า ตอนนี้ในตัวข้าไม่มีพิษแล้ว ข้าสามารถพาคุณชายหนีได้ รีบไปกันเถอะคุณชาย กวนเล่อคว้าตัวของอีเซียนและออกไปทางหน้าต่าง ด้วยวิชาตัวเบาของเขา เท้าแทบจะไม่แตะพื้น ตาทหารที่เฝ้าอีเซียนก็ดันเห็นพอดี พวกเขากำลังจะหนีได้อยู่แล้ว เมื่อพวกนั้นยิงธนูใส่ กวนเลอร์ถูกยิงได้รับบาดเจ็บ แต่ก็ยังหนีกันต่อ ออกมาได้ พวกนั้นก็ยังตามมา หวังจะจับตัวพวกเขาทั้งคู่ เว่ยชิงอี้รู้แล้ว แย่แล้ว วิ่งอย่างเดียวขอรับคุณชาย วิ่ง ทั้งสองวิ่งไม่คิดชีวิต แต่ด้วยอี้เซียนมีกำลังไม่มากเพราะถูกพิษ จึงล้มลง กวนเลอร์เข้าประคองอี้เซียนทำให้พวกนั้นตามทัน และถูกลายล้อมไปด้วยทหารของเว่ยชิงอี้ เว่ยชิงอี้คิดว่าตัวเองคิดผิดที่ไว้ชีวิตกวนเลอร์เอาไว้ แต่เขาจะไม่พลาดซ้ำสอง ในขณะที่เขาจะฆ่ากวนเลอร์และจับอีเซียนไป อ๋องมู่เฉินและองครักษ์เงาก็เข้ามาช่วย อีเซียนดีใจจนน้ำตาไหล อ๋องมู่เฉินและคนของเขาปะทะกับคนของเว่ยชิงอี้ ซึ่งแน่นอนว่าต่อให้ฝีมือจะเก่งมากกว่า แต่ด้วยกำลังคนที่มีน้อยกว่า มู่เฉินคงต้านได้อีกไม่นาน สิ่งเดียวที่ทำได้ตอนนี้คือเขาต้องหนีไปก่อน เพื่อไม่ให้อ๋องมู่เฉินห่วงหน้าพะวงหลัง หนีไปพร้อมกับกวนเลอร์และองครักษ์เงาอีกสองคน เขาหันมองตลอดเวลา หวังว่าอ๋องมู่เฉินจะปลอดภัยและตามเขามา มู่เฉิน ไม่คิดจะเอาชนะเว่ยชิงอี้ ในแคว้นเว่ยแน่ เขาจึงสั่งให้คนของเขาถอยและติดตามอี้เซียนไป เว่ยชิงอี้ยิ่งได้ใจ เพิ่มกำลังทหารหวังจะจับอี้เซียนมาให้ได้ และฆ่าทุกคนที่เข้ามาในแคว้นเว่ย เมื่อพวกนั้นกำลังจะออกนอกเมือง เว่ยชิงอี้ ก็สั่งยิงธนู เพราะต้องการกำจัดคนพวกนั้นทั้งหมด แต่กลับพลาดเพราะมีคนมาช่วย มู่เฉิน เขาไม่อยากเชื่อ ว่าคนที่ช่วยนั้นจะเป็นองค์รัชทายาทและก็องค์ชายสามที่บุกมาถึงแคว้นเว่ย เขาประมาทเพราะไม่คิดว่า ทั้งสามคนจะร่วมมือกันได้ ตามไปฆ่ามันให้หมด ยกเว้นอีเซียน เขาสั่งย้ำอีกครั้ง เมื่อพวกนั้นหนีออกนอกเมืองไปได้ แต่ไม่มีทางที่จะข้ามชายแดนไปได้แน่นอน กำลังคนทั้งสามกลุ่ม ตอนนี้รวมกันเป็นกลุ่มเดียวกำลังหนีสุดชีวิต ควบม้าหวังจะถึงชายแดนให้เร็วที่สุด แต่ดูเหมือนว่ามันจะไม่ทัน พวกเขาอาจตายก่อน มู่เฉินฮาวอี้และองค์ชายสามพร้อมกับคนของเขา จะถ่วงเวลาไว้เพื่อให้จงฟาง อ้ายเหอ และหลานตู พาอี้เซียนกับกวนเลอร์หนีข้ามชายแดนไปก่อน ถึงแม้อี้เซียนกับพี่ชายไม่อยากทำอย่างนั้น แต่เป็นเพราะคำสั่งของฮาวอี้ ต้องจำใจทำตาม เว่ยชิงอี้เห็นว่าได้เปรียบ เขาต้องการฆ่าทุกคน โดยเฉพาะ มู่เฉิน และฮาวอี้ ส่วนองค์ชายสามนั้นก็ถือว่าเป็นผลพลอยได้ เขาจะดูพวกมันตายต่อหน้าแล้วค่อยไปจับอี้เซียน องค์ชายทั้งสามพยายามถ่วงเวลาให้นานที่สุด แต่มันก็ถ่วงเวลาได้นานพอสมควรจนเว่ยชิงอี้หงุดหงิด ที่ฆ่าทั้งสามไม่ได้สักที แถมยังมีวรยุทธ์สูง แล้วคนที่ติดตามสามองค์ชายนั่นมา ก็มีวรยุทธ์ที่ไม่เลวเลยทีเดียว เมื่อไม่ได้ดั่งใจเขาก็ลงไปจัดการกับอ๋องมู่เฉินเอง แต่ด้วยฝีมือแล้ว เขาเป็นรองอ๋องมู่เฉินอยู่มาก แต่อยู่ๆก็มีคนอีกกลุ่มหนึ่งมาช่วย คราวนี้ไม่รู้ว่ากลุ่มไหนสวมชุดดำปิดหน้าปิดตาแถมยังมีระเบิด มันเจ็บใจตรงนี้แหละ ที่โอกาสนั้น มู่เฉินฮาวอี้และองค์ชายสามก็หนีรอดไปได้ พร้อมกับกลุ่มชายชุดดำทิ้งความโกรธแค้นเอาไว้กับเขา เขามองดูทหารที่บาดเจ็บ ทั้งการต่อสู้ทั้งโดนระเบิด นอนเจ็บร้องโอดโอย ฝากไว้ก่อนเถอะมู่เฉินฮาวอี้ สักวันหนึ่ง ข้าจะฆ่าเจ้าให้ได้ สักวันหนึ่ง ทางอี้เซียนเมื่อข้ามชายแดนมาได้แล้ว เขาก็เป็นห่วงมู่เฉินนัก อี้เซียนใจจดใจจ่อ คอยมองแต่อ๋องมู่เฉินและคนอื่นๆ ขอให้กลับมาอย่างปลอดภัย แม้แต่ตอนนี้เขาประคองกวนเลอร์ให้จงฟังทำแผลอยู่ก็ตาม แต่แทบจะไม่ได้มอง คุณชาย ข้าเจ็บ เจ็บก็ทนหน่อย ป่านนี้ท่านอ๋องเฉินจะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้ อาจถูกดาบเจ็บกว่าเจ้าเยอะ หา ใช่ ป่านนี้ไม่รู้ว่าพวกนั้นจะเป็นยังไงบ้าง พวกเขาก็ต้องปลอดภัยสิท่านพี่ ข้าเชื่อว่าอ๋องมู่เฉินเก่งนัก องค์รัชทายาทก็เช่นกัน อ้ายเหอพูดไม่ผิดหรอก ทุกคนเก่งก็จริง แต่ตอนนี้อี้เซียนกับกวนเลอร์ อีกคนถูกพิษ อีกคนบาดเจ็บ พวกเขาควรเข้าเมืองไปก่อน จงฟางอยากให้ไอ้เหอพาสองคนเข้าเมืองไป ส่วนเขากับหลานตู จะย้อนกลับไปช่วยองค์ชาย เมื่อทุกคนเห็นด้วยยกเว้นอีเซียน แต่ก็ถูกบังคับโดยปริยาย อีเซียนประคองกวนเลอร์ในขณะที่นั่งบนรถม้า คุณชายห่วงท่านอ๋องมากเหรอครับ ห่วงสิ เขาไปช่วยข้า หวังว่าเขาจะปลอดภัย ไม่เป็นไรหรอกครับ เจ้าเองก็อย่าน้อยใจข้านะ ข้าก็ห่วงเจ้า เจ้าช่วยข้า หากไม่มีเจ้า ป่านนี้ข้าจะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้ คุณชาย คุณชายรักท่านอ๋องเข้าแล้ว ก็เลยไม่นึกถึงผู้ใด แต่ข้าก็เป็นห่วงเจ้านะ ข้ารู้ ข้ารู้ครับ แต่ว่า ตอนนี้ในใจของคุณชาย คงจะคิดแต่ท่านอ๋องคนเดียว เหมือนกับ คุณชายจงฟาง ที่ไม่ยอมจะรอองค์รัชทายาทรายนั้นทำเป็นเหมือนไม่สนใจ แต่ก็ห่วงเขาไม่น้อยกว่าคุณชายเลยนะขอรับ เจ้าเนี่ยเบาๆหน่อยสิ เดี๋ยวท่านพี่ไอ้เหอก็ได้ยินเขาหรอก ไม่ได้ยินหรอกขอรับ คุณชายไอ้เหอไม่ได้นั่งอยู่ในรถม้าเหมือนกับเรา แต่หากได้ยินเรื่องนี้ถึงหูท่านพ่อแน่ ก็ดีสิขอรับ องค์รัชทายาทจะได้มาสู่ขอ คุณชายจงฟาง เจ้าจะบ้าเหรอ เรื่องนี้ฮ่องเต้คงไม่ยอมแน่ ไม่ยอมแล้วยังไงขอรับ ในเมื่อองค์รัชทายาทรักคุณชายจงฟาง เจ้าเนี่ย แต่ว่าเจ้าหนีมาได้ยังไง หนีมาจากเนื้อมือของเว่ยชิงอี้ได้ยังไง และพี่ของเจ้า มีคนผู้หนึ่งช่วยข้าไว้ขอรับ กวนเลอร์ก็เล่าทุกอย่างเกี่ยวกับ หานจิงเหยา ที่ช่วยเขาไว้กับอีเซียน นี่ถือเป็นอีกครั้งที่เขาได้ช่วยกวนเลอเอาไว้ อีเซียนสงสัยนัก ทำไมหานจิงเหยาจึงอยู่ในทุกๆที่ที่เขาไป ถ้าหงองเฉินฮาวอี้และองค์ชายสามข้ามแคว้นมาได้อย่างปลอดภัย พร้อมกับกำลังคนของเขา เขาสูญเสียคนไปบ้าง ถึงจะเสียดาย เพราะเป็นผู้มีฝีมือดี เมื่อพวกเขาเจอจงฟางกับหลานตูที่ย้อนกลับมา ในตอนนั้น องค์ชายสามไม่เห็นอ้ายเหอ ก็นึกโกรธนัก ที่อ้ายเหอไม่อยู่รอหรือห่วงเขาสักนิด เขาถึงขอแยกตรงนั้นเลย มู่เฉินและฮาวอี้มองตามกลุ่มขององค์ชายสาม เขาเพิ่งเห็นฝีมือที่แท้จริงขององค์ชายสามและคนที่ติดตาม ฝีมือช่างร้ายกาจใครว่าองค์ชายสามไม่เอาไหน ฮาวอี้ต้องคิดสมัย เช่นเดียวกับอ๋องเฉิน เข้าเมืองกันเถอะพะยะค่ะ แน่นอน แต่ข้ารู้สึกเจ็บนัก เจ้าต้องช่วยประคองข้าเสียหน่อย อยู่ๆฮาวอี้ก็รู้สึกเจ็บขึ้นมา จงฟาง ไม่ว่าเขาจะเจ็บจริงหรือแกล้ง เขาก็เต็มใจที่จะประคอง มู่เฉินเห็นแล้วก็อมยิ้ม พวกเขากลับเข้าเมือง อ๋องเฉินกลับไปที่จวน ส่วนจงฟางกับหลานตูเข้าวังไปพร้อมกับฮาวอี้ แต่มีเพียงจงฟางเท่านั้นที่ติดตามฮาวอี้ไปที่ตำหนัก หม่อมฉันทำแผลให้กับข้า ข้าระบมไปทั้งตัว พระองค์ไม่มีแผล ก็รอยช้ำนี่ไง ทายาให้ข้าสักหน่อยไม่ได้เหรอ เจ้าจะใจร้ายเกินไปแล้วจงฟาง ได้พะยะค่ะ แต่หม่อมฉันขออย่างหนึ่ง พระองค์ต้องอยู่นิ่งๆนะพะยะค่ะ ได้ ข้าจะอยู่นิ่งๆ จงฟางต้องมีสมาธิอย่างมาก เพราะสายตาของเขาที่มอง รวมถึงต้องถอดเสื้อของเขาเพื่อทายา มือของเจ้าช่างเบานัก นวดให้ข้าต่อได้หรือไม่ ไม่ได้พะยะค่ะ ไม่ควรที่จะนวด งั้นเจ้ามาทายาให้ข้าทุกวันได้หรือไม่ คงไม่ได้ พระองค์ก็ให้นางกำนัลทาให้สิพะยะค่ะ นางกำนัลมือไม่เบาเหมือนเจ้า เจ้ามือเบานัก หม่อมฉันมือหยาบกร้าน จับแต่กระบี่กระบอง มือไม่เบาหรอกพะยะค่ะ แต่สำหรับข้ามือเจ้าเบาจริงๆนะ จงฟาง พูดแล้วฮาวอี้ก็จับมือของจงฟาง ไหนบอกว่าจะนั่งนิ่งๆไงพะยะค่ะ ข้าขอโทษ ข้าลืมไป ฮาวอี้รีบปล่อยมือของจงฟาง เจ้าเนี่ย ดุนะ พระองค์ว่าอย่างไรพะยะค่ะ ก็ดุไง ขนาดข้ายังกลัวเจ้าเลย หม่อมฉันไม่ได้ดุนะพะยะค่ะ แต่พระองค์ไม่ทำตามคำพูด แล้วข้าขอโทษเจ้าไปแล้ว พะยะค่ะ หม่อมฉันได้ยิน เอางี้ เจ้าค้างที่นี่สักคืนหนึ่ง พรุ่งนี้ค่อยกลับ ไม่ได้พะยะค่ะ หม่อมฉันเป็นห่วงน้อง เป็นห่วงกวนเลอร์ด้วยพะยะค่ะ งั้นก็ได้ เพราะข้าคงไม่สำคัญ เพราะเจ้าไม่คิดจะห่วงข้า เจ้าไปได้แล้วล่ะ ข้าไม่มีอะไรจะไหว้วานเจ้าแล้ว พะยะค่ะ บอกให้ไป ก็ไป ไม่คิดที่จะหันกลับมามอง ยิ่งคิดก็ยิ่งหงุดหงิด แต่เป็นเพราะเขาเองไม่ใช่เหรอ ที่ให้จงฟางไป จะยื้อไว้อีกสักพัก มันก็ได้ ปากเนาะปาก ฮาวี่อยากจะตบปากตัวเองนัก